มีของไหมเรา
แล้วมันจะดีเหรอ
ลองดู
เก็บเยอะเกินนะเว้ยเดี๋ยวหลอน
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู เฮ้ยเลิกเรียนแล้วเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันไหมมีของไหมเรา
แล้วจะไปที่ไหนล่ะ
เจอกันที่เดิมนะ
เปียก แกลืมเอาอุปกรณ์มาด้วยล่ะ
โอเค รับทราบ โทษทีเย็นนี้ไม่ว่าง ขอตัวก่อน
โอ้ไม่เป็นไร เราไปกันห้าคนก็ได้
นี่ทำกับข้าวไปแล้วไปกินซะ
ผมไปบ้านเพื่อนก่อนนะครับพ่อจะกลับมาตอนเย็นๆ
มีขนมไหม
มีจะเอากี่เม็ด
เอาหนึ่งแถว
ได้ อย่าเสพเยอะเกินนะเว้ยเดี๋ยวหลอน
นี่มันก็จะมืดละ ต้นยังไม่มาเลย
อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว มันไม่เอาเหยื่อมาจะตกปลากันยังไง
กลับกันดีกว่าคงไม่มาแล้วแหละ
โถ่เอ้ยต้นเป็นคนนัดเตเตไปกลับกลับ
ไปไป
เฮ้ย เรามีเรื่องให้ช่วย
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้กันมันติดยา
เฮ้ย จริงดิ
แจ้งตำรวจไหม หรือจะบอกพ่อแม่มันดีอะ
หรือจะบอกครูดีล่ะ
แล้วจะบอกครูอะไรอ่ะ
ครูเป็นสีไหม
อย่าเลยครูเจนดีกว่า
ไม่อ่ะครูกุ๊กไก่ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ต้อง teacher กินดิ
กูจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้
แล้วมันจะดีเหรอ
แต่ว่าพวกเราต้องช่วยกัน เรามีแผน ลองดู
แล้วแผนที่ว่านี่มันยังไงอะ
เร็วๆหน่อยกันจะมาแล้ว เร็วๆหน่อย
กันเดี๋ยวเราไปส่ง
ต้นบรรยากาศบ้านนายก็สบายเหมือนกันนะ
เออเมื่อก่อนกูมานั่งกับแม่กูทุกวันตอนเย็น
เออแล้วแม่งไปไหนแล้ววะ
แม่กูตายไปแล้ว
เฮ้ยกูขอโทษ
ไม่เป็นไร กันมึงรักแม่มึงไหมวะ
ใครที่ไหนไม่รักแม่วะ
แล้วคนที่เขารักกันเขาจะทำร้ายกันไหมวะ
คนที่เขารักกันเขาจะทำร้ายกันทำไมวะ หลอนปะเนี่ย
ได้สิ เพราะไอ้นี่ไง แม่กูโดนพ่อกูทำร้าย จนตาย พอเสพยาเข้าไปจนหลอน
เยี่ยม เอาตังค์มาค่าเลยเยี่ยมเอาตังค์มาค่า
ไม่นะพี่ฉัน
เอามา
มีอยู่แค่นี้ไม่ซื้อข้าวสารตอนนี้
แม่
เอามา
พ่อ พ่ออยากทำไม
เหลือกู
ไม่
ตังค์มาค่า ตังค์มาค่า
ไม่
ตังค์มาค่า
แม่ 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 ทุกวันนี้พ่อกูยังกินยาระงับประสาททุกวันเลย กูไม่อยากให้มึงเหมือนพ่อกูอะ ครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษา
ขอบใจมากนะต้น
ผู้กัน